สวัสดีค่ะ ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวกไช้นะคะ หลายคนที่ถามถึงก็คือขนมเข่งทอดละค่ะเนาะเมนูหลังตรุษจีนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะบอกวิธีให้ทอดยังไงให้กรอบ ทอดยังไงให้อร่อย ไม่อมน้ำมัน กรอบฟูด้วยค่ะ นุ่ม นี่ไหว้ผ่านไปแล้วตั้งแต่ซาชับไหว้เนาะ ตั้งแต่30ตั้งแต่ซาจับวันสิ้นปีอะวันไหว้อะวันที่9วันที่9แล้ววันนี้ชิวสตาร์ละก็3วันผ่าน4วันผ่านไป ก็เริ่มจะแน่นๆแข็งๆหน่อยนะคะ หั่นเลยค่ะ หั่นหนาบางพอๆกันนะ หั่นชิ้นหนาบางพอๆกันค่ะหนึ่งเข่งนี้เราก็จะหั่นสัก3ก็พอ หั่นสัก3ทางนี้เหรอ ทางนี้ดีกว่าเนาะ ทางนี้หั่นหนาบางพอๆกันนะคะจะใช้ขนมเข่งเพียง4เข่ง มีเยอะก็เพิ่มปริมาณเอานะคะ ทอดขนมเข่งให้กรอบๆนะคะ เราจะใช้เป็นแป้งสาลีดาวฟ้า 2ช้อน แป้งมัน 1ช้อน เกลือ 2หยิบมือ น้ำเปล่า 2ช้อนค่ะ ไข่ 1ฟอง ทำแบบนี้นะคะ แป้งมันนะคะ 1ช้อน แป้งสาลี 2ช้อน สาลี2แป้งมัน1เกลือป่น2หยิบมือ1หยิบมือเราก็จะได้เท่านี้1ครั้ง2ครั้ง น้ำเปล่า2ช้อน ตักอย่างนี้ละค่ะใช้ช้อนตักเต็มๆเนี่ย2ช้อน คนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ไข่1ฟอง ผสมให้เข้ากันนะคะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ปริมาณตามนี้เลย สัดส่วนตามนี้แล้วคนผสมให้เข้ากันค่ะ กวนๆสักพักเขาก็จะเข้ากันละ ดูอย่างนี้เหมือนจะเป็นก้อนตีไปเรื่อยๆแล้วค่ะ จะเหมือนเอแคร์เหมือนแป้งเอแคร์จะตีดูตียากหน่อย แต่เราคนสักพักเดี๋ยวก็เข้ากันละ เนียนละเอียดเข้ากันดีแล้ว หนมเข่งใส่เลยค่ะ เช็คน้ำมันเดือดแล้วลงเลยค่ะ ลดไฟสักนิดอย่าให้แรงมากนะคะ เพราะว่าหนมเข่งเขามีความหวานเดี๋ยวไหม้นะ ลดไฟลงให้เบานิดนึงค่ะ กรอบฟูแป้งเบาๆ นะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเรียงใส่จาน ชงน้ำชาร้อนๆ สักแก้วค่ะ กรอบๆ ค่ะ กรอบแป้งโป่งๆ กรอบโป่ง เนื้อข้างในจะนุ่มๆ ขนมเข่งทอด ลองไปทำดูนะคะ แป้งสูตรนี้อร่อยมากๆ แล้วไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ เย็นแล้วก็ทานได้ ลองทำดูค่ะ เมนูหลังตรุษจีน วันนี้ชิลซาไม่ได้ไปไหนก็ทอดหนมเข่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ ฮวกตั๋วไช้นะคะ แกเท่งเห่งหก มีความสุขทุกคนในครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ